มันก็แค่ลมและอากาศ แค่รู้ว่าจะควบคุมมันยังไง จับมันยังไง
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ OhHooOat กันอีกแล้ว แล้วเราก็มาอยู่ในแกะกล่องเช่นเคย วันนี้มาอยู่ใน อี พี ที่สิบกับน้อง Wonder Woman นะจ๊ะจาก Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ อ่า เรามาดูกันค่ะ อ่ะ ดูรอบกล่องนะ อันนี้ด้านบนนะจ๊ะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ซี เอ นะจ๊ะที่เราได้ แล้วก็ด้านหน้า หน้า หน้าเต็มตัวนะจ๊ะ อ่า แล้วก็ด้านข้างจ้า อ่า แล้วก็ด้านหลังจ้าเต็มตัว แล้วก็ด้านหน้า ด้านข้างข้างนะ อ่า เราจะได้ สี เอ นะ สีเข้ม สี บี จะสีจางๆหน่อยนะจ๊ะ อ่า เรามาเริ่มแกะกันเลยจ้า ขออนุญาตแกะก่อนนะจ๊ะ อู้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  แกะเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้แก อ่า ได้ส่วนหัวนะจ๊ะ อ่ะ ดูก่อนรายละเอียดด้านล่างของหัวนะจ๊ะ อ่า แล้วเราก็มีปีกสองข้างอ่ะ ข้างซ้ายกับข้างขวา อ่า เป็นปีกจากชุดเกราะนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็ส่วนตัวจ้า ตัวก็จะมีตามนี้จ้า อ่ะ ด้านหลัง อ่า สวยมากๆเลย โอ้ อ่า แล้วก็ฐานจาก Qposket จ้า เรามาประกอบกันเลย อ่า ประกอบเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้แก ดูสิ สวยมากๆ ดูแบบ เออ ดูขลังอ่ะ ต้องมนต์สะกดนะนะ เออ เป็นชุดที่แบบ เออ ภาคสองของ Wonder Woman ใช่ไหม อ่า หนึ่งเก้าแปดสี่ อ่ะ ชุดก็จะเป็นเหมือนตัวแม่หน่อย ก็คือแบบว่าเป็นชุดเกราะ เกราะที่แบบในตำนานนะนะ ในหนังเนี่ย เออ คนที่ใส่ได้ก็คือคนที่แบบว่า เออ ได้แบบว่าเป็นผู้แข่งขัน คือแบบว่าเหมือนเป็นแบบสาวแข็งแกร่งของอเมซอนนะ ประมาณเนี้ย อืม อ่ะ มาดูตัวชุดจ้า อันนี้ด้านหน้านะจ๊ะ การลงสีรายละเอียดดีมาก อ่ะ ด้านหลังนี่ปีกอะ เท้าหลังคือลงสีรายละเอียด detail ดีมาก สีทองอร่ามเหมือนในหนังเลยจ้า นี่ด้านหน้าเห็นปะ การดูดีทง detail การทรงแส้ อ่า ดูกันชัดๆ หัวเหอะ อันนี้จะไม่มีอะไรนะที่คาดนะ อันนี้จะถอดไปแต่ชุดคือเท่มากๆเลย เอาจริงๆ ตามในหนังเนี่ยเท่มากๆ อ่า นี่คือเต็มตัวนะ ใครเคยดูหนังเรื่องนี้บ้าง เออ ก็คอมเมนต์มา ฉันชอบ Wonder Woman มากเลยนะแกอะ จริงๆ <laughs> อ่า คะแนนเหรอ ถ้าเกิดให้คะแนนนะ ฉันให้ ให้สิบเต็มสิบเลยนะ เพราะการลงสีการอะไรเงี้ย คือดีมาก รายละเอียดดีเวอร์ แบบไม่มีที่ติอ่ะ อืม อ่า การรีวิวก็จบเพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปนะ ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
Bye.